แยกคอกไว้แล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ครูฮักสาวอีสานเนาะค่ะพามาเบิ่งงัวเนาะอันนี้จะเป็นวัวพันธุ์ไทยเด้อค่ะสีขาวมื้อนี้ครูฮักสาวอีสานอยู่บ้านหนองตาดใหญ่อยู่โคราชเด้อค่ะพิกัดก็คือบ้านหนองตาดใหญ่ตำบลหนองตาดใหญ่เนาะ อำเภอสีดาจังหวัดนครราชสีมาเด้อค่ะมื้อนี้มาท่องเที่ยวอยู่ไกลเติบอยู่เนาะค่ะพามาพี่น้องมาเบิ่งงัวสวยๆเนาะ อันนี้งัวมีอยู่3ตัวเด้อค่ะของนี้แต่ว่ารู้สึกว่าจะมีโตท้องอยู่โตหนึ่งเนาะอยู่ฝั่งทางนู่นเนาะเพิ่นว่าใกล้สิออกแล้วนะคะนั่นเด้อพี่เจ้าของงัวเพิ่นพามาเบิ่งงัวงามๆเนาะค่ะแต่ว่าเป็นงัวไทยเนาะอันนี้ก็ถือว่าโตใหญ่แล้วเด้อค่ะนี่ โตหนึ่งโตนี้กำลังท้องเด้อพี่น้อง แต่เจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ขายเด้อค่ะเพิ่นเอามาเลี้ยงไว้เนาะ ตัวนี้ที่หันหน้ามาทางเฮานี่ก็คือเพิ่นท้องแล้วเนาะค่ะ
ท้องได้6 เดือนแล้ว
อันตัวนี้เพิ่นว่าท้องได้6 เดือนแล้วตัวน้อย2ตัวก็เป็นตัวแม่หมดเด้อค่ะกำลังเป็นสาวอยู่เนาะ ตัวน้อยนี่อายุจักเดือนแล้วจ้ะปีไป
8 เดือนกว่า9 เดือนละ
8 เดือนกับ9 เดือนพะนะพี่น้อง
8 เดือนกว่า9 เดือน
ตัวน้อย เป็นงัวสาวเด้อค่ะ อันนี้ซื้อมาเข้าคอกแม่นบ่พี่ ซื้อมาเข้าคอกไว้แม่นบ่จ้ะ
ซื้อมาไว้ซื้อมาเขาไว้
อันนี้งัวราคาตัวประมาณส่ำนี้ราคาแพงบ่น้ออ้าย
ประมาณ20,000 กว่านี่แหละมั้ง
ประมาณ20,000กว่าพี่น้องเพิ่นว่า อันนี้เฮามาพามาชมงัวสวยๆ
เอาอันว่างๆ
อันนี้จะเป็นคอกงัวสาวกับงัวท้องนะคะงัวท้องจะเป็นตัวใหญ่นั่น ท้องได้6 เดือนแล้ว
บ่เอาไว้
มันขึ้นไปฮอดไสนาเดี๋ยวนี้
นั่นละฮ้อนนั่นละแดง
เดี๋ยวอีกคอกหนึ่งเดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่งไอ้ งัวตัวที่ใกล้จะคลอดแล้วเนาะค่ะ
ฟังทางนั้น ไปฟังทางนั้น
นี่งัวสาวสวยๆงัวพันธุ์ไทยเฮา
เลยเจ้าเห็นหม่องเหลียงๆบ่
แม่นมองสุดต้นเขียว
แม่นเหลียงๆน่ะโอ้ขึ้นไปพุ่น
ผมขึ้นหมด
งัวไทยงามๆเด้อพี่น้อง พาพี่น้องมาโคราชมื้อนี้ อำเภอสีดามาเบิ่งงัวไทยงามๆนะคะเพิ่นเลี้ยงไว้3ตัวแต่ว่ามี4ตัวอีกคอกหนึ่งคอกหนึ่งมันท้องเนาะ นี่พาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะ งัวสวยๆงามๆงัวไทยสีขาว
มันลงไปให้หน้าทางของเพิ่น คู่นั่นไปเฮ็ดใหม่คู่ใส่ยางมาไปยับออกไปทางเพิ่น ยาวมาแล้วเขาเห็นมาเนี่ยทางนั้นคือว่ามันเป็น
ตัวนี้สิเป็นงัวท้องเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าท้องได้8 เดือนแล้ว เพิ่นว่ากำหนดคลอดประมาณกลางเดือนนี้พะนะพี่น้อง อันนี้จะเป็นงัวพันธุ์ไทยเด้อค่ะ สีแดง งัวก็ฮู้ฮู้บ่ฮ้าย เพิ่นว่ามันใกล้สิคลอดแล้ว เพิ่นก็เลยเฮ็ดคอกแยกไว้ต่างหากเนาะค่ะ ย้านแบบว่าตัวน้อยมากระทบกระเทือนท้องเขาเนาะ ถือว่าเป็นงัวพันธุ์ไทยที่สวยเลยเด้อค่ะ ตัวนี้เนาะ มื้อนี้ก็ลมแฮงแฮงบรรยากาศท้องทุ่งนา บรรยากาศสวยๆ วิวสวยๆ เพิ่นเลี้ยงไว้อยู่ทุ่งนาเลยเด้อค่ะ บ่ฮ้ายบ่ซนใจดีเนาะงัวนะคะ ฝากให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะงัวสวยๆของเราเนาะค่ะ อันนี้บ่แม่นงัวของครูฮักเด้อค่ะ ครูฮักพาพี่น้องมาเบิ่งงัวงามๆเนาะ เดี๋ยวจั่งเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ ครูฮักสาวอีสาน มื้อนี้ขอตัวไปทำงานต่อก่อนเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ